สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมสิพาไปเอาเรือ เรือลงน้ำครั้งแรกครับ
ลงน้ำ
พอเฮ็ดเฮ็ดมาโดนแล้วบ่ทันเอาลงเรืออยู่โอ้บ่ทันลงน้ำ เดี๋ยวสิไปลงน้ำครั้งแรก <laughs> พาสิพาไปเบิ่งครับผม นี่ครับ เครื่องเรือสิไปติดตั้งใหม่ครับนี่อันนี้เด้อ
เอาเอาเมฆสวัสดีครับเนี่ย อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ป่าลุงว่าสิ
อันนี้ก็หางเรือเขาสิไปต่อครับนี่ สิไปลงลงน้ำครั้งแรกมันสิเป็นจั่งใดน้อบัดนี้ เด้อผมสิพาไปเบิ่ง สิพาไปเบิ่ง
เอาเครื่อง เอาเครื่อง
นี่นะครับที่ว่าเฮ็ดเฮ็ดมาหลายเดือนแล้วครับบ่ทันเอาไปลงน้ำจักเทื่อ จอดอยู่นี่บักโดนล่ะ สิไปลงน้ำครั้งแรก ว่ามันสิลอยน้ำหรือมันสิจมน้อบาดนี้ โอ้ย ลุงเราก็เฮ็ดเองนะครับนี่ ไปจ้างเขาต่อ เนี่ย เพื่อน้ำท่วมอยู่แถวอุบลนี่น้ำท่วมดี แล้วก็ทาสี แล้วก็ เคลือบท้องข้างล่าง ตอนนี้จะเอาผ้าเอาไปลงน้ำครับตอนนี้ จะนั่งหลายๆคนครับนี่ หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก น่าจะนั่งได้หลายคนครับหกหกคนกว่าหกเจ็ดคนพอละครับ นี่ ตัวนี้มันจะเป็นหมองนั่งครับ นี่จะเครื่องอยู่นี่ อันนี้ผมเอามาดีไว้ไหมครับนี่ นี่ยางนอกมอไซค์ผมเอามาแต่บ้านเอามาใส่ครับผม อ่าเดี๋ยวสิพาเอาเลือกขึ้นครับบัดนี้ ไม่เอาไม่เอาได้เมฆ
เจ้าค่อยสุกจังไดเจ้า
เออจะเฝ้ามันบ่ได้ซุกเขาซื้อนี่ดอกจำปัดมันอึดว่างซุกเขาเถอะบ่มันหนักเถอะเด้อ
สวัสดีเด้อพี่น้อง สิพาพี่น้อง มาเบิ่ง
ไม่ว่าโยโย่
เพิ่นสิเอาเรือ
อยู่มา
เพิ่นสิเอาเรือหาปลา
ว่ามันสิไปทางขาง
เรือหาปลาไปลงน้ำ
เดี๋ยว
ลำใหญ่อยู่เดะ
ตกซะก่อน
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน
ซะก่อน
พู้นเอาดันเข้าไป
เอา ตกมา
เดี๋ยวเด้อ หนักนะ
นี่ไอ้สุกจังได
บ่ได้กินหลายเด้อรถตุกกูนี่สิได้ลงมาเป็นรถตุกกูเนาะ
ลงมาเป็น
เดี๋ยว
ฮะ
ของเหลน
นี่นี่คือเรือหาปลาเด้อพี่น้อง
นั่นนี่ เปล่าทุกยังได้มาทันยกหัว
เอามึง
นั่น
เหือขึ้น
ทำเอง
เอาไปกลางๆเลย
ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้มันตรงๆเจ้า
เดี๋ยว
อือ
ไปอีก
บ่ทันตรง
เอารถทุกไปอีกเออ เออมันเออมัน
เออ
เกินกันละบ่
โอ้มันหนัก บอกว่ามันหนักทั้งพี่วด
เอารถมาซะก่อน
เอาลงมานิดนึง
ยก
พอพอพอ
สิเอาไปลงน้ำเซเด้พี่น้อง
เออ
มันมันเอามาทั้งคุณเล็กน้อยอะเรือ
สิลองเบิ่งว่า
อีหยัง
รถมันเป๋ทั้งคุณหลายหวด
มันสิเป็นแนวใด
เมื่อบ่เกิงกับรถ
มันบ่เกิง
บ่ได้อยู่ดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝ่าอย่าฝ่าเบิ่งมันยก
ได้ได้ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกเนี่ย
เอา
ผมว่าสิผูกอยู่ ได้อยู่ดอกพวงลงรถ
เอา
โอ้ยไปเห็นรถตุก รถตุกเองอย่าไปดึงจับมัน แต่มันตกหลุมมันก็ ต้องจับต้องจับกดไปแล้วลุงจับต้องจับเรือ เออบ่จับของย่างไป
เออช่วยช่วยกัน
เบิ่งย้อนลง
อันวิธีเอาเรือไป
เออพี่มันต้องย้อนลงต่ำนี่
เป็นตะนักอยู่
เอา ห่วย
ซื้อสิฮอด เอาถ่ายโดนยังไงเด้อครับ
กายยากมันก็ต้องขี่ตลอด
เดินไปเดินไป
เอามา
ขี่ตลอดหลายออกกำลังกายยาก
ตอนนี้ก็ได้ครึ่งทางแล้วเด้อพี่น้อง
มาถึงวัน
ตอนนี้ก็ได้ครึ่งทางแล้วจ้า
นี่
เอาใจเอาใจช่วยคนคนอยู่รถ
แต่ว่า <coughs> ฝนก็สิตกเพราะฝน เมฆ <laughs>
ตักอ่ะ
ผู้ซอย
เออตักน้ำใส่ก่อน
ผู้ซอยแนวใดบุ
มันว่าให้เขาพัก
วัดป่าค่ะ วัดป่าบ้านนาทุ่งมั่ง วัดป่าอีหลีเด้อค่ะ มีแต่ดงแต่ป่า ย่างเอาค่ะพี่น้อง
ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะ
<coughs>
ต้นไม้นะต้นไม้นี่มีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะ
กว่าสิฮอด ประมาณจักโล ประมาณจักโลเฮ้ยหมอ
ประมาณสามกิโล
อีกประมาณ สามถึงสี่กิโลจ้ะ จั่งสิฮอดเซ ก็สิย่างอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ
ตีโค้งมาแล้ว
เจ้าของขี่เกียร์ใดบ่หัน ฮะ
ตีโค้งมาแล้ว
เอ๊ะขี่ขี่เกียร์ใด ห่วยจ้าเด้อแม่
อ้าวเกิด เหตุการณ์บ่คาดคิดครับ ตอนนี้ บ่ทันได้ฮอด ไอ้ น้ำเลยครับนี่ห่างก่อนเลยครับ เบิ่งสภาพรถ ไปบ่ฮอดไสเลยครับนี่ ห่างเลยรับน้ำหนักบ่ไหว <laughs> ตายตาย เขาเดี๋ยวนี้ไปเอาคันใหม่ครับ คันนี้ไปบ่ไหว ฝนตกมันรถไอ้เรือก็เลยลื่นลื่นตก มานี่มันเลยหักไปเลยครับมานี่ ไปบ่ฮอด เดี๋ยวคันใหม่อยู่ หารถคันใหม่ก่อนครับ
แบมแบมหมู่น่ะ
น่ะเห็นบ่
แต่ล่ะผู้ชายแบมแบม
แล้วก็บ่บังหน้าเอาอีกอันนึง
อ้าย
โอ้ย
<laughs> อ้าย
อิหยังเดี๋ยวเลยนอนนี่ อย่าเอาออก ผม ผมมันบ่บัง
บ้านนี้เขาก็บังคับอีกเอาออกอีกอายอีก
แพ้หนาวเด้อ
เอามา
นั่งถ่ารถอีกคันหนึ่งอยู่ ตอนนี้ป้าเพิ่นกำลังแต่งผมให้ เด็กเด็กสาว
อ้าวดำอยู่ซ้ายนี่
เขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้เป็นผู้หญิง
เอามาแล้วอยู่บ่
หน้าพี่ยังรวยกัน
รถทุกกูฮักก่อน
เอาอันนี้บ่อยู่เดี๋ยวผมหน่อย รถลุกใส่เรือ อ้ามึง
คนที่ต้นรถทุก ไปหาไปเอาคันใหม่อยู่ มันตกหลุม ตกหลุมเรือเดียวหักเลย
กล้าเบิดอะไรนี่พ่อ
เอา เอาไปหน่อยแท้กะ
เอา
กล้าเบิดแล้วจิไปหาใส่มาใส่
โอ้ย
ยังอยู่ประมาณสามยังประมาณสามสิบมัด
จ้า หากาผู้ได้เรือนี่กาแถวนี่บ่มี มาถามมึง
บักด้ามันเหลือมัน
อืม จ้ะ
เจ้าเดียว
เฮ้ยถือแกล้ง เนี่ยเอาออกไว้เถอะวะ ออกไว้โพด <laughs>
ฮอดแล้วเด้อค่ะบ้านนี้ ฮอดเซแล้ว
ไว้กับมันตกมันเป็นหยัง
ก็สิได้ ก็สิได้เอาเรือ
ตอนนี้แล้วเกือบ ตรงนี้ที่ลงมาตั้ง
ก็สิได้เอาเรือลงน้ำเด้อจ้าพี่น้อง
กูย่อมเครื่องบ่หอดเด้
<coughs> ทุลักทุเลมึงติล่ะค่ะนี่มันเป็นตม นี่ล่ะมันเป็นตมแนวนี่ล่ะจ้ะ นี่ นั่น เมฆขี่ลงมาเมฆ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศค่ะ
มีที่ใดอยู่บ่
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็ ก็อยากมืดแหน่เด้อจ้า เออ แน่ไปไสล่ะเอ้า เด้อค่อยๆเด้อพู้นเบิ่งหลานพู้น <coughs> อู้ยเบิ่งหลานชายพู้นเก่ง ค่อยไปเด้อบักหลาพู้น
จอดนั่นละ จอดนั่นละ เข้าปีนิดนึง
นี่เด้อพี่น้อง
ระวังรถไหลเด้อ
มันครึ้มแหมพี่น้อง
ผมลอง
เพิ่นก็สิเอาเรือลงนี่ล่ะจ้ะ นี่ เอาเรือลงนี่
นะคะคุณฟ้า
นี่เด้พี่น้อง นั่น
เอาเลย
นี่คือแม่น้ำเซ
สี่บายทำสี่บาย
ฟังโชย อันนี้เอาสอนเข้าไป
นี่ มึงพ่ายขึ้นเมื่อเรือป่ะ
บัวนะ
เอากูเมื่อยก็สิกูขี่สักวันก็ยังใส่เครื่อง
เชือกมันนี่บ่
กำลังสิเอาเรือลงจ้ะ
เครื่องไปกันนะ
เอาเรือลงแล้วที่นี่ก็สิ เอาเครื่องมาติดตั้งโอ้ย
เอาตัวซื้อกล่องเอง
ย้อน ย้อนลงเลย
อืมเอา
ย้อนเลยย้อนเลยย้อนเลย ย้อนเลย
นี่เด้อพี่น้องวิธีเอาเรือลง ก็จะประมาณนี้ล่ะ น่ะน่ะน่ะ น่ะ
เนาะ
เออในที่สุดก็มาฮอด
บาดนี้ก็จะเอาพายมันเข้ามาบาดนี้
มาจอดมาถึง
เดี๋ยวให้เราเฮ้ยไม่ไพ่นี่เอาบอกว่าเอาทิ้งนี้เลย
เดี๋ยวแต่กินกันที
เอาทิ่มเลย
เอาแต่เสือก
คนไปยัง เอา
มาฮอดท่าจนได้
ไปเอารถมัน
ซั่วสิมาฮอด
จัง
ทุลักทุเล หมดหมดรถยู้ไปคันหนึ่ง
อืม
ห่างไปแล้ว
เอารถอยู่
สิได้ซ่อมให้เขาเจ้าบัดนี้
รถอยู่นะมันห่างอยู่แล้ว ต้องเอาหยังท่อน้ำดาม
เอา
คันคันนั้นก็ห้าง เอาเบิ่งคันนี้ครับบัดนี้ นี่
นี่ก็ห่าง
อันนี้ก็ยางแตกด้วยเนี่ยเอายางมัดไว้อยู่ดิครับ <laughs> บัดนี้สิได้เอาเครื่องมามาใส่ครับบัดนี้ ปุ่น จอดที่ปุ่นอยู่
แม่น่ะ